นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเราใจกว้างไปไหมที่ให้เพื่อนมาอยู่ที่ห้องและแฟนเพื่อนก็มาอยู่ด้วยมีคนมาปรึกษาว่าเราดูเป็นคนใจแคบไหมคะถ้าเพื่อนสนิทเราโดนแฟนนอกใจแล้วมันขนของมาอาศัยอยู่ห้องเราแต่เราก็โอเคนะจนกระทั่งมันกลับไปคืนดีกันแล้วมันให้แฟนเข้ามาอาศัยอยู่ในห้องเราด้วยมาแทบจะทุกวันวันไหนที่มันไปทำงานก่อนมันก็จะให้แฟนมันมานอนรอไปทำงานซึ่งบางวันกลับมาก็เจอแฟนมันนอนอยู่ในห้องเราอึดอัดมากเคยเปิดใจคุยกันครั้งหนึ่งเพราะกลัวมันรู้สึกไม่ดีเลยพูดแบบอ้อมๆไปว่าเราไม่โอเคนะมันบอกว่ามันเข้าใจเรานะแต่ก็ยังทำเหมือนเดิมการที่มันช่วยหารจ่ายค่าห้องแสดงว่ามันมีสิทธิ์ทำแบบนี้ใช่ไหมคะคือเรารักเพื่อนคนนี้นะคะในฐานะเพื่อนมันก็ถือว่าเป็นคนดีตอนแรกจากที่ผมตั้งชื่อเรื่องว่าเราใจแคบไปไหมผมเลยตั้งชื่อเรื่องว่าเราใจกว้างไปหรือเปล่าซึ่งแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่เราต้องกลับมาถามตัวเองให้ดีๆว่าเรื่องบางเรื่องต้องมีขอบเขตเรื่องบางเรื่องต้องมีลิมิตแล้วแน่นอนว่าการที่เราพูดคุยกัน เราต้องรู้ก่อนว่านี่คือเส้นของเราและเราไม่ชอบคนที่จะพูดแบบนี้กับเราแน่นอนทุกคนเนี่ยอาจจะมีการล้ำเส้นกันบ้างเพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าแน่นอนคนที่ล้ำเส้นคนอื่นบ่อยๆเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ไม่ดีแต่เขาไม่รู้เส้นของทุกคน และอีกการที่คนหนึ่งถูกล้ำเส้นบ่อยๆและเขาไม่ยอมพูดก็ไม่ได้แปลว่าเขาโอเค แต่ละคนจำเป็นจะต้องมีสติรู้ตัวว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ดีเสมอไปและเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายเสมอไป มันอยู่ที่บริบทและมันก็อยู่ตรงที่การปรับตัวและเปลี่ยนแปลงของตัวเองว่าเรานี้เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้มากน้อยเพียงใดเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ให้เยอะๆแล้วเราก็จะรู้ว่าไม่มีใครเลยที่จะอยากเป็นคนไม่ดีในสายตาคนอื่นเราทุกคนอยากเป็นคนดีแต่มันคือหนทางใดล่ะที่เราจะสามารถเป็นแบบนั้นได้จริงผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเราต้องแยกแยะระหว่างสิ่งที่สมควรกับสิ่งที่ไม่สมควรออกจากกันก่อนอันดับแรกถ้าเกิดสมมุติว่าเราให้เพื่อนมาอยู่ในห้องเราแล้ว แล้วเพื่อนเราจู่ๆไปเอาแฟนมานอนห้องเดียวกับเราซึ่งแน่นอนว่านี่คือห้องเราและเพื่อนของเราสิ่งที่เราต้องตกลงกันก่อนนั่นก็คือห้องนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งห้องนี้เป็นห้องของคนสองคนนั่นหมายว่าคนสองคนต้องยินยอมก่อนสมมุติเพื่อนคุณยินยอมแต่คุณไม่ยินยอมนั่นก็แปลว่าห้องนี้ไม่สามารถสำลิดผลได้อย่างสิ่งที่ควรจะเป็นผมเข้าใจดีว่าโลกเราใบนี้มีความเกรงใจ มีความรู้สึกไม่เข้าใจและรู้สึกต้องยอมรับมันแต่ยังไงแล้วก็ตามถ้าเกิดสมมุติว่ามันหนักข้อเกินไป เราก็จำเป็นจะต้องพูดกับเพื่อนบ้างเป็นบางกรณี ในเรื่องของการที่จู่ๆมีแฟนเพื่อนมานอนรอ คุณอาจจะมองว่ามันมากเกินไป คุณก็แค่เรียนรู้ว่าโอเค บอกเพื่อนไปตรงๆว่าให้มานอนได้นู่นนี่นั่น แต่จำเป็นจะต้องมาด้วยกัน ไม่ใช่จู่ๆมาคนเดียว หรืออะไรแบบนี้เป็นต้น เรียนรู้เรื่องราวนี้ให้มากขึ้นว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความเป็นส่วนตัว private privacy เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ตระหนักรู้ว่า เราทุกคนต้องการพื้นที่เหล่านี้ด้วยกันทั้งนั้น คงไม่มีใครอยากจะมีแขกมาบ้านตลอดเวลา ในความรู้สึกของเราเราจะไม่มองว่าแฟนเพื่อนคือเพื่อนของเราซะทีเดียว แต่เราอาจจะมีความรู้สึกลึกๆว่าแฟนเพื่อนเราคือแขก และเขาก็เป็นคนที่เข้ามาเยือนมากกว่า เรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้มันทำให้เราตระหนักรู้ และตกผลึกเพิ่มขึ้นว่าเราทุกคนต้องการในพื้นที่ และพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอยู่ต่อไป เรียนรู้พูดคุย สนทนากันบ้างจะช่วยให้มันดีขึ้น การล้ำเส้นเกินไปก็อาจจะไม่ดี แต่ก็จำเป็นจะต้องดูเส้นที่เรากรอบเอาไว้ว่ามันเป็นยังไง ถ้าเกิดสมมุติเส้นเรากว้างเกินไป ก็จงวาดเส้นให้มันแคบลงมานิดนึง แต่ถ้าเกิดสมมุติเส้นเราแคบเกินไป เราก็จงขยับเส้นนี้ออกไป เราต้องมีชีวิตอยู่อย่างพอดี เส้นเราอาจจะไม่ต้องกว้างมากหรือแคบมาก แต่มันต้องสมดุลและ balance กันอยู่เสมอ สำหรับส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าเส้นที่เหมาะสมที่สุดก็คือ เส้นกรอบที่เราจะต้องใช้ชีวิตไม่ลำบากเกินไป และก็ไม่สบายจนเกินพอดี ในหลายๆครั้งบางคนมีเส้นไกลเกินไป นั่นหมายความว่าเราอาจจะไปเบียดเบียนเส้นคนอื่น และอาจจะมองว่าเราไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้จริง ถ้าเกิดสมมติเส้นเราแคบเกินไป มองมาเผินๆอาจจะดูเหมือนว่าเราเข้าคนอื่นได้ดี แต่จริงๆแล้วลึกๆเราไม่ได้เข้าคนอื่นได้เลย เราแค่เป็นคนที่ยอมคนจนเกินพอดี จนเราไม่มีพื้นที่ของตัวเอง แล้ววันหนึ่งเราอาจจะเป็นโรคบางโรค เช่น โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า ก็เป็นเพียงเพราะว่าเราขีดเส้นอันนี้ใกล้ตัวเองเกินไป พอใกล้ตัวเองปุ๊บ บางคนเขาเส้นเขาไกลกว่าตัวเขาเยอะเลย มันก็ทำให้เขาเบียดเบียนหรือบดบัง สิ่งที่เราควรจะมีหรือสิ่งที่เราควรจะเป็นไปจริงๆ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำตัวเองว่ามีสติกำหนดเส้นให้ดีๆ กรอบของชีวิตจำเป็นต้องพอดีเท่านั้น เพื่อที่จะเสริมสร้างชีวิตให้เรามีพื้นที่กว้างไกลมากขึ้น และก็ต่อเนื่องไปยังทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นตามไป เราจะต้องเรียนรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือทำเส้นนี้ให้พอดีที่สุด แล้วเราก็จะมีความสุขที่สุด เข้าใจถึงการกระทำหนึ่ง เรียนรู้ว่าถ้าเราปล่อยให้มันได้เริ่มแล้ว โอกาสที่จะจบนั้นจะยาก ผมชอบประโยคนึงที่มันทำให้สะกิดเตือนใจของผมมากที่สุดนั่นก็คือ 100 ครั้ง ง่ายกว่า 98 ครั้งเสมอ คนเราเมื่อเราเริ่มทำผิดครั้ง2ครั้ง แน่นอนโอกาสที่เราจะถูกต้องอีกต่อไปแทบไม่มี การทำถูกต้องตลอดเวลาแน่นอนอาจจะดูเหมือนเป็นคนเทรนตรง แต่ถ้าเรามองในเรื่องของความสัมพันธ์ ผมคิดว่าอาจจะดีมากกว่า หลายๆครั้งที่เราพยายามเปิดใจ รับเพื่อน รับแฟน รับคนในครอบครัวเข้ามาอย่างความรู้สึกของเรา ผมเข้าใจดีว่านี่คือความเปราะบางยิ่งของความรู้สึก เราจะ trust เขาได้อย่างไร เราจะ empathy เขาได้ไหม ความเชื่อใจและความเห็นอกเห็นใจนี้มันคือสิ่งที่เราอาจจะสร้างสิ่งหนึ่งที่มันเลวร้ายกับตัวเราหรือเปล่าสิ่งนี้จำเป็นต้องเน้นย้ำว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ไว้ใจใครเลยหรือไม่ใช่ว่าเราจะไม่ใจดีผู้คนแต่เราต้องมีขอบเขตและมี limitation สำหรับตัวเอง เมื่อเราไม่ไหวเราจงพูดเมื่อเราไม่โอเคเราจงบอกไม่จำเป็นต้องเก็บเอาไว้เลยการเก็บเอาไว้ในทุกๆเรื่องหรือบางเรื่องบางตอนที่มันเป็นเรื่องสำคัญผมคิดว่ามันไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นแต่มันกลับกลายเป็นตัวเราเองนี้กำลังจะหมดไฟลงไปวันหนึ่งเราจะไม่เชื่อใจใครอีกวันหนึ่งเราจะเป็นคนที่ไม่กล้าพูดอะไรตรงๆเพราะเรามองว่าความเกรงใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ความเกรงใจนี้มันไม่ใช่เป็นความเข้าใจถ้าเรามีความเกรงใจควบคู่ความเข้าใจด้วยอันนี้ดีเลยเพราะเราก็จะอยู่ได้มีความสุขในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราไม่มีความเข้าใจอะไรเลยในสิ่งที่เราทำลงไปผมคิดว่าเราอย่าทำแบบนั้นเลยดีกว่ามันกลับกลายว่าเราฝืนตัวเองโดยใช้เหตุและเราก็แค่แสร้งเป็นคนที่ดีในสายตาของเพื่อนเท่านั้นเองผมจะพูดตรงๆว่าอย่าพยายามหลอกตัวเองรู้สึกยังไงพูดไปอย่างนั้นนั่นแหละคือความเป็นจริงค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข เราทุกคนอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องอดทนต้องฝืนผมเข้าใจแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งอย่าลืมความรู้สึกที่เราต้องฝืนต้องอดทนและเราจงใช้ชีวิตอย่างสิ่งที่เราต้องการซะนั่นคือความจำเป็นสังเกตพฤติกรรมของเพื่อนบางคนเอาไว้ให้ดีๆบางคนได้คืบเอาศอกเรียนรู้ที่จะปกป้องพื้นที่ของตนเมื่ออะไรจะเกิดขึ้นผมอยากจะเน้นย้ำว่าทุกเรื่องราวในชีวิตมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลเสมอถ้าเกิดสมมุติว่าเราโดนล้ำเส้นบ่อยๆไม่ใช่แปลว่าคนที่อยู่ข้างเราเขาไม่ดีแต่อาจจะเป็นคนที่ยอมคนจนเกินพอดีเรียนรู้ที่จะพูดไปตรงๆต่อต้านในบางเรื่องบ้างอันนี้ดีมากเลยแต่ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนต่อต้านอยู่แล้วก็จงยอมคนบ้างในบางเรื่องอันนี้ดีมากเหมือนกันสิ่งที่ผมเน้นย้ำในทุกๆพอดแคสต์ในทุกๆตอนเพื่อจะเน้นย้ำว่าเราต้องมีความว่าพอดี balance คือคำตอบทั้งหมดเลยถ้าเรามากไปลดลงถ้าเราน้อยไปเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองแล้วเราก็จะเรียนรู้ว่าเรื่องราวในชีวิตมันอาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเพียงแต่เรื่องทุกเรื่องเราต้องปรับลดและปรับเพิ่มอยู่ตลอดเวลามันเป็นเหมือนกับเราแข่งขับรถในช่วงเวลาโค้งเราต้องชะลอความเร็วในช่วงทางตรงหรือทางที่มันไม่มีอะไรที่มันขัดขวางเราได้เราสามารถเร่งเครื่องให้มันแรงขึ้นได้นี่คือการเรียนรู้ในชีวิตว่าเราต้องปรับตัวตามบริบทที่เราอยู่ปรับตัวตามสภาพแวดล้อมที่เราเป็นไปอย่าทำทุกอย่างเหมือนต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ฉันเป็นคนคิดอย่างนี้ฉันก็เป็นคนคิดอย่างนี้ตลอดเวลาแต่ละคนไม่เหมือนกันในขณะที่คุณคุยกับคนนี้คุณต้องคุยเรื่องนี้ในขณะที่คุณคุยกับคนนั้นคุณต้องคุยเรื่องนั้นรวมไปถึงการที่คุณอยู่กับคนแบบนี้และในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติคุณอยู่กับคนแบบนี้คุณต้องวางตัวแบบไหนคุณต้องมี limit แค่ไหนคนบางคนเราพูดว่าไม่ให้ไม่โอเคเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีในสิ่งที่เราต้องการแต่ไงแล้วก็ตามถ้าเกิดสมมติเราอนุญาตเขาอาจจะไม่รู้จัก limit ของตัวเองว่าเขาควรจะให้หรือไม่ให้อะไรบ้างนี่จะเป็นสิ่งที่เราต้องรู้จักเพื่อนหรือรู้จักคนข้างๆเราจริงๆเพื่อให้เราตระหนักรู้ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจงออกแบบชีวิตตามสิ่งที่เราปรารถนาและความปรารถนานี้มันไม่เบียดเบียนใครนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราต้องทำสุดท้ายนี้ เพื่อนที่ดีจะถามไถ่กันเสมอว่าสบายใจไหมหรือสะดวกใจไหมไม่ใช่ปล่อยให้ความอึดอัดถาโถมจนเราต้องมาตั้งคำถามแบบนี้แน่นอนนี่คือคำถามที่ดีที่เราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วตั้งแต่วันนี้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เพื่อนเราไม่ต้องมาสนใจเราแค่ต้องรู้ตัวเองว่าเราจะห้ามปรามจะหยุดหรือว่าจะพัฒนาหรือจะเสริมสร้างอะไรได้บ้างในวันนี้ลองปรึกษาพ่อแม่หรือผู้ที่มีประสบการณ์ความรู้เรื่องนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีโอกาสที่จะพบเจอเรื่องราวเหล่านี้ได้เกือบทั้งหมดเลยลองปรึกษาเพื่อนอีกคนนึงดูดีไหมที่เราสนิทด้วยหรือเกิดสมมติเราไม่มั่นใจลองถามตัวเองว่าเพื่อนคนนี้ถ้าเขาไม่โอเคกับเราและเขาทำให้เราต้องอยู่คนเดียวแบบนี้โอเคหรือเปล่ามันทำให้เราไม่มีคนหารค่าห้องไหมหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นเรียนรู้จะเข้าใจเรื่องราวบางเรื่องมากขึ้นถ้าเรายังจำเป็นให้เขาช่วยหารค่าห้องให้เราอยู่เราจะต้องรู้จักพูดให้มันซอฟลงนิดนึงหรืออาจจะต้องหาจังหวะที่ดูอารมณ์เขาว่าสิ่งที่เราพูดไปมันจะไปกระทบสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆหรือเปล่ารับรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้ค่อยๆปรับปรุงแก้ไข และทุกอย่างก็จะทุเลาลงปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเองจริงๆยอมคนไม่ยอมได้และเขาเพื่อนกันเขาต้องแคร์กันอยู่เป็นนิจอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ